ในยุคที่คนพึ่งพาแสงสว่างจากไฟฟ้าเกือบจะ 100% แล้วนะคะ ความต้องการในการใช้เทียนเพื่อส่องสว่างก็ค่อยๆน้อยลง แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปที่เราเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ ที่เริ่มหันมาใช้เทียนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆ ถ้าเราสามารถปรับธุรกิจให้ตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ได้ มันก็จะเป็นการเติมเต็มช่องว่างของตลาดให้กับธุรกิจได้เช่นกันค่ะ จะมีข้อมูลที่น่าสนใจมากค่ะ ก็คือช่วงโควิดเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามีแบรนด์ไทยที่ทำเทียนเพิ่มมามากกว่า 300 แบรนด์ คนได้ทำงาน Work From Home เนี่ยก็อาจจะได้เห็นมุมของบ้านตัวเองอยากตกแต่ง หรือว่าอยากที่จะมีความรู้สึกที่ผ่อนคลายจากความเครียด เทียนหอมแล้วก็เทียนที่มีสีสันสวยงาม ก็เลยกลายเป็นที่ต้องการมากขึ้นค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราจะเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วก็คือองค์ความรู้ในการเป็นโรงงานผลิตเทียนของครอบครัวของเราเนี่ยค่ะมาปรับให้เข้ากับยุคสมัย แล้วก็ความต้องการในการใช้งานของลูกค้ายุคใหม่มากขึ้นค่ะ อย่างเทียนถ้วยทีไลท์ที่เราได้เปลี่ยนจากการใช้พาราฟินมาเป็นขี้ผึ้งโดยไม่มีการเติมน้ำหอมหรือว่าสารสังเคราะห์อื่นๆเลย คนที่เป็นหอบหืดหรือภูมิแพ้จุดข้างเตียงนอนได้ แล้วก็ยังมีเทียนถั่วเหลืองกับเทียนไขมะพร้าว มีจุดหลอมละลายที่สูง แล้วก็ยังให้ความชุ่มชื้นที่สูงมากค่ะ ก็มีหลายคนนะคะที่เอาเทียนมานวดเพื่อผ่อนคลายได้โดยที่มันจะไม่เป็นอันตรายต่อผิวค่ะส่วนตัวแก้วอะค่ะเราก็เปลี่ยนจากตัวอลูมิเนียมเนี่ยมาเป็นแก้วพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ 100% นะคะ ถ้าลูกค้าเอากลับมาที่ร้าน เราก็จะส่งกลับไปทำเทียนใหม่ที่โรงงาน หรืออันที่ใช้ไม่ได้แล้ว เราก็จะส่งไปให้โรงงานรีไซเคิลต่อค่ะ หรือว่าอย่างเทียนวันเกิดที่เดิมเคยมีแค่ไม่กี่สีให้เลือกอะค่ะ เราก็ตั้งใจทำให้มีเฉดสีที่ดูทันสมัย แล้วก็เข้ากับเค้กได้ทุกสไตล์มากขึ้นค่ะ กลุ่มลูกค้าของเราก็คือจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงวัย 25-40 ปี คนกลุ่มนี้ค่ะก็จะให้ความสำคัญกับการแต่งบ้าน แล้วก็เป็นวัยที่มีความพร้อมในการซื้อหาความสุขและสิ่งที่ดีต่อตัวเอง เรามองว่าเทียนเป็นสินค้าที่ยังสามารถไปต่อได้อีกไกลนะคะ ถึงแม้ว่าเทียนบางรูปแบบอาจจะหมดความต้องการไปตามช่วงเวลาแล้วเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังคงสามารถอยู่ในชีวิตประจำวันได้ในทุกวัน แล้วก็ทุกโอกาสค่ะ ซึ่งสิ่งที่ผู้ประกอบการควรมีก็คือความคิดสร้างสรรค์ รวมไปถึงการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้นะคะ เพื่อผลิตสินค้าให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากที่สุดค่ะ